วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสั้นของ MotoGP กันหน่อยนะครับ โดยแต่ละทีมนะครับได้ประกาศออกมาชัดเจนแล้วนะครับว่าจะมีการเปิดตัวของทีมแข่งในฤดูกาล 2025 วันไหนนะครับ ทีมแรกที่จะประกาศตัวนั่นคือทีม Trackhouse Racing นะครับในวันที่ 14 มกรานะครับ ตามมาด้วยทีม Aprilia นะครับในวันที่ 16 มกรานะครับ ทีมที่ 3 นะครับจะประกาศในวันที่ 18 มกรานะครับนั่นก็คือทีม g a s s i n i นะครับ ถัดมาจะเป็นในวันที่ 20 นะครับจะเป็นทีม Ducati Lenovo ทีมต่อมาในวันที่ 25 มกรานะครับจะเป็นทีม VR46 นะครับวันที่ 30 มกรานะครับจะเป็นทีม Red Bull KTM ทีมนะครับวันที่ 31 มกรานะครับสิ้นเดือนนะครับเป็นการประกาศของทีม Yamaha Monster ส่วนอีก 2 ทีมสุดท้ายจากค่าย Honda นะครับจะมีประกาศในเดือนกุมภาพันธ์นะครับโดยวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับจะเป็นทีม Honda นะครับ Honda Racing นะครับจะประกาศในวันที่ 1 นะครับและวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับจะเป็นการประกาศของ Honda LCR Team นั่นเองครับ